สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็มาแกะของลองเลยกันอีกแล้วนะคะ แน่นอนจะพ้นใครไปไม่ได้นอกจากของ signo นั่นเองนะคะ ก็เขาส่งมาเราก็ต้องรีวิวค่ะ โอเคก็แม่บ้านจะเป็นแบบแกะได้มาแล้วก็แกะเลยลองเลยนะคะ แล้วก็บอกความรู้สึกแรกให้ฟังเนาะโอเคก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอต้อนรับหูฟังนั่นเองหูฟังอ่ะใครตามหาหูฟังอยู่ก็มาดูกันได้นะคะ ซึ่งดูหน้าตาแล้วมันก็แบบโอ้โห สำหรับสายแบบชอบความเรียบแต่หรูนี่เองนะคะ คือเพราะว่ามันแบบดูไม่เยอะนะ แต่ว่าดูแบบเก๋ๆ โอเค รุ่นนี้นะคะเป็นหูฟังนะคะ ก็เป็นหูฟังรุ่น HP แปดสามสาม นะคะ BAZZLE นะคะ ไม่รู้อ่านชื่อตรงนี้เอาถูกป่ะเนาะแล้วก็เป็นไฟ แอล อี ดี นั่นเองนะคะ เอ่อ เป็น เจ็ดจุดหนึ่ง surround นะคะ อ่า แล้วก็มีเป็นเป็นความแบบว่าเขาว่าเขาบอกว่ามันน้องเนี่ยเป็นแบบ ultra lightweight เลยนะคะ ก็คือแบบเบาสบายเหมือนขนนกนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาลองให้ดูนะคะว่ามันสัมผัสเบาสบายจริงหรือไม่นะคะ แล้วก็โอเคแล้วข้างหลังกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อืม โอเค อืม โอเค แกะกล่องออกมาแล้วนะคะ อย่าลืมส่งใบรับประกันด้วยนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้จะรับประกันแค่หนึ่งปีเท่านั้นนะคะ เพราะว่าน้องนั้นก็เออราคาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะคะ ถ้ามีบางช่วงลดราคาก็จะถูกลงไปกว่านี้อีกเนาะ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ลองใส่ดูโอเคไม่เจ็บหูจริงๆ ก็เบาสบายจริงๆนะคะ สามารถปรับระดับได้ด้วยนะเนี่ย ก็คือแบบ เออ มันปรับได้นะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะปรับยังไง <laughs> อ่า รู้สึกว่าจะปรับตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขอหาก่อน อ๋อ นี่ มันปรับตรงนี้นะคะ นี่ แล้วก็ให้ดูหน้าตากันนิดนึง หูฟังรุ่นนี้มีไมค์ด้วยนะทุกคน เห็นปะ แล้วก็จะเป็นแสงไฟประมาณนี้เลยนะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่แบบเอออยากได้หูฟังแล้วก็นะคะประมาณนี้นะคะ น่ารักดีน่ารักดีแบบน่ารักอะอืม แล้วก็เท่าที่ลองฟังเสียงดูเนี่ยก็โอเคเลยนะคะ กับราคาเพียงเท่านี้เนี่ยก็คือไม่ได้แย่เลย เพลงแบบโอเคเลยนะคะ ก็น้องน่ารักมากจริงๆแบบราคาเบามาก ตอนแรกนึกว่าจะเอ้ยแปดร้อยกว่าหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ เอาอย่างที่ย้ำอีกทีนะคะ ก็เออของรุ่นนี้จะรับประกันหนึ่งปีเท่านั้นนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองให้ฟังเสียงเพลงนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเออมันจะเข้าไมค์มากน้อยแค่ไหนเนาะ แต่จะพยายามให้ได้ยินมากที่สุด นี่ก็คือเปิดสุดในคอมเลยนะฮะ เดี๋ยวเราเอามาจ่อใหม่ดู ใช้ได้เลย ก็สำหรับใครที่แบบไม่ได้อยากได้อะไรเยอะแยะมากมายเนาะ แล้วก็นี่บอกว่าเบา เบาสบายจริงๆนะคะ ก็โอเคเลย โอเคค่ะ ยังไงก็ขออนุญาตฝากหูฟังรุ่นนี้ของ signo ไว้ด้วยนะคะ เผื่อใครกำลังมองหาหูฟังราคาเบาๆ ที่ราคาไม่ถึง ห้าร้อย บาทไว้นะคะ แล้วก็แบบสไตล์แบบเรียบๆ แต่ว่าเก๋หรู แบบน่ารักน่ารักแล้วก็แบบว่าเบาสบายหูนะคะ เพราะว่าน้องคือแบบวัสดุดีเลยแบบว่าไม่หนีบหูไม่หนักหูด้วยนะคะ เบาจริงๆ สมคำเคลมเลยนะคะ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ด้วยนะคะ โอเคถ้ายังไงก็อ่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับทุกคนนะคะ ยังไงก็ขออนุญาตฝากเอ่อรุ่นนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย